สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้นะคะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกัน เมื่อเด็กๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นให้เด็กๆตั้งชื่อเลยค่ะ ใส่ชื่อของตนเอง จากนั้นใส่ชั้น สมมุติว่าน้ำป .4/4 เลขที่ 55 เมื่อใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดไปที่เริ่ม เกมนี้มีชื่อว่าสนุกกับวิสรรชนีย์ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ กดไปที่เริ่มเลย กติกาก็คือให้เด็กๆเดินไปยังโซนที่ถูกต้อง โดยมีโจทย์ทั้งหมด 10 คำด้วยกันในเวลา 5 นาที อย่างคำแรกคำว่าระฆัง คำว่าระฆังเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์ ให้เด็กๆเดินไปโดยที่ในตัวละครของเราเนี่ยจะมีลูกศรอยู่รอบๆ เด็กๆก็กดไปที่ลูกศรเดินขึ้นเดินลงได้เลยไปสู่ช่องที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โดยมีข้อแม้ว่านักเรียนสามารถ ตายหรือว่าชนกับศัตรูเนี่ยได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองชนให้ดู ถ้าชนปุ๊บหัวใจเราจะหายไป 1 ดวง หรือว่าถ้าไปช่องผิดตอบผิดหัวใจเราก็จะหายไป 1 ดวง เด็กๆเล่นจนครบทั้ง 10 ข้อหรือจนหมดเวลา 5 นาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ โดยกระดานคะแนนนะคะจะขึ้นแสดง 10 20 อันดับแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะติดอันดับบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูไม่มีการบ้านให้เด็กๆเนี่ยได้ลองเล่นเกมสนุกๆ โดยเอาความรู้จากที่เราเรียนเมื่อวานนี้ในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเอง หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับเกมในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ